ส่งเลย ส่งน้องแล้วระวังโต๊ะแม่
ซูมด้วยนี่ ต้องซูมมั้ง
เข้าไปใกล้ๆเอง เนี่ยได้
นะตกเมื่อกี้
ขาล้ำนะ ขาล้ำ ชาดอกชาดอกได้หรอ
อืม
อีบ้าฟังไปเลย น้องทายน้องน้องทายเลยน้อง เฮ้ยเพ่หน่อยเพ่หน่อยเพ่หน่อย เออใจโดนแล้วอ่ะบึกแล้วอ่ะนี่นะ
เร็วดูนี่
ก้อนกันก้อนก้อน
ก็ได้ นั่นนั่น สายหน้าผมไม่มีก่อน
เจ๋ง เจ๋งมันวิ่งอีกเหรออีเหรอ ไอ้อีนี่หาก่อนเพื่อไอ้นะอีนะ
นี่ได้ นี่นี่บัตรบัตร
เออมันจะสะบัดดังไปยิบยิบกันเนาะ
เก็บสายได้อะเนี่ย เก็บสายได้เส้นเนี่ยมันออกกับเส้นนะ
เออเดี๋ยวก่อนเตอร์เดี๋ยวก่อนเตอร์ฟังว่าเตอร์เตอร์น่ะ เอาขึ้นมาหลากไว้ผมได้ไกลเจ๋ง ขึ้นมาหลากเอ็มได้ไกลเดินใกล้ตัวอีก
เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อน จะแรง เอาเอาเหรอ
ให้ก่อนให้ก่อนเรามีประสบการณ์นะอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาใครเอาเอาใครเลยให้เลยประบัง
เนี่ยนี่ปล่อยเหลือแล้วมั้ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปล่อยไปกับมันหลักเหลือเดี๋ยว
ปล่อยเรือมาลากเลยเดี๋ยวหมดแห้งโอ้ยหน่อย
เอาเอาเอาไปพุกนะแม่บอกเอาอยู่ ไปหาต่อแล้วมาเลย มันจะตั้งหลายๆสายอ่ะ
โอ้เดี๋ยวลงงม
อันนี้มันใจกันกันเจ็ดขอกนะเฮ้ย
เจ๊งเอาสองกันเข้าประกบบอมันหนึ่งหน่อยบอ
ดูได้หรือ
เจอกะเจอผู้ประสบการณ์กะ
อันนี้มันจะมันไม่ใช่กันเจ็ดขอกนี่มันไปฮักซ้ำ
เออถ้ามีนะคือพบกันนี่เอาไปหยิบออกไหนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดำลงไปบอกกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ผลร้อน
ออฟเปียสายสีแดงกันออฟเปียสายสีแดง ออฟปล่อยเรือออฟปล่อยเรือออฟปล่อย
แล้วก็มันซูมใกล้เกินนะ
เอ้ามันมาหยังนี่ หลักนึงเดี๋ยวมานี่
ไอ้ป้าสิกเอออยู่บ้านขยังโดนแบบว่ายัง
มันนั่นโต๊ะเนี่ยกี้ ก็ก็ทั้งตัวเอง
เดี๋ยวจะเข้าไปไหนนั่นกัน นี่เนี่ยต้องไอ้นะต้องทำเนี่ยนั่นน่ะไอ้ขี้เรา แต่กล้าเขากล้ามาเข้าที่ไอ้หน่อยด้วย เออ
เขาอัน เขาไปชอบป่าน้อยอัน
นอก็ได้ไปหอของนี้เนี่ย เอาร้อยเลยบอเอาคนเดียวบอ
แล้วก็ถ้าเอายูสต็อปก่อนอันใด
ตอบ ตอบกดกดจอนครับ พักไหนมีอ่ะ
เออหยุดนี่
พักมีพัก